ออกแบบโลโก้ Logo Design Illustrator EP ศูนย์หนึ่ง นะครับ มาดูว่าลักษณะการออกแบบโลโก้ที่เป็นลักษณะเหมือนหัวลูกศรแบบนี้ มีการทำยังไงนะครับ พี่จะเริ่มต้นจากเครื่องมือ Polygon Tool นะครับ มาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool จากนั้นก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่จะเลือกสร้าง Polygon ที่ สี่ร้อย พิกเซลนะครับ มี มุม สาม มุมนะครับ ซึ่ง เมื่อได้ป้อนค่าตามนี้แล้วก็กดโอเคนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเส้นเป็นสีดำนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่ เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ มาเลือกติ๊กจุดตรงนี้ให้มันเป็นจุดดำๆนะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็ดึงลากขึ้นไปเพื่อที่จะยกมุมให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องกดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการก็ปล่อยมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกจุดตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกหักมุมตรงนี้ เลือกที่จะ ย้าย มุมตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่สักประมาณแบบนี้ อยู่สักประมาณอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ คลิกทิ้งไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องมือ selection tool นะครับ คลิกเลือก วัตถุเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า มาที่เครื่องมือนะครับ reflect tool reflect tool จะอยู่รวมกับ rotate tool นะครับ เราก็มาเลือกเครื่องมือ reflect tool alternate ค้างไว้นะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้มันเกิดคำว่า anchor point เนี่ยนะครับ alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ ต้องเลือกเป็น vertical นะครับ และตรงนี้ต้องติ๊ก preview ด้วยนะครับ พี่ต้องการวัตถุอีกชิ้นหนึ่งให้มันหันมาด้านนี้ แบบนี้ลักษณะแบบนี้เมื่อได้แบบนี้แล้ว พี่ก็กดคำว่า copy นะครับ เราก็จะได้วัตถุขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะหันกลับมา เหมือนอย่างในแบบนะครับ ทีนี้เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พี่ก็ใช้ selection tool select เลือกแบบนี้นะครับ พี่ต้องการตัด วัตถุอันนี้ออกมาเป็น สาม ชิ้น ตามการแบ่งตรงนี้เลยนะครับ พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Shape Builder นะครับ มาเลือก select แบบนี้นะครับ มาเอามาวางตรงนี้แล้วก็ select แบบนี้ ได้ไปแล้วหนึ่งชิ้น อันนี้อีกหนึ่งชิ้นก็กดเมาส์แล้วก็ลากมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ กดเมาส์แล้วก็ลากมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ มาทำการใส่สีกันนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเป็น สีเหลือง ส่วนอันด้านในนี้พี่จะเลือกเป็น สีดำ อันด้านนอกนี้นะครับ ก็จะเลือกเป็น สีฟ้านะครับ จากนั้นก็ select ทั้งหมดนะครับ เลือก select ทั้งหมดแบบนี้นะครับ มาเลือกตรง stroke เป็น none นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาที่ Windows นะครับ มาที่คำว่า Pathfinder นะครับ เมื่อเราใส่สีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือก อ ตรงนี้นะครับคำว่า merge เนี่ยนะครับ มันก็จะรวมวัตถุให้เราเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไข เราก็คลิกเมาส์ขวานะครับ สั่ง ungroup จากนั้นเราจะเปลี่ยนสีหรือจะ แก้ไขแล้วแต่เรานะครับ เราจะเปลี่ยนสีหรืออะไรก็แล้วแต่เรา เมื่อเปลี่ยนสีเรียบร้อยนะครับ หรือแก้ไขเรียบร้อยเราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งว่า merge อย่างเดิมนะครับ วัตถุก็จะรวมกันทั้งหมดแบบนี้นะครับ ออกแบบโลโก้ Logo Design illustrator EP ศูนย์หนึ่ง ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุน yura555 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ